สวัสดีครับ โอเค เล่นอย่างอื่นได้สักทีนะครับ <laughs> จะบอกว่าผมไม่สบายนะครับ ผมไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงเลยไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคนเสียงแหบมาก อันไหนถึงจะสะใจวะ อันนี้ดีกว่ามันถึงจะสะใจ เฮ้ย โอ้โห ว้าย มีอย่างนี้ด้วย เฮ้ย เอามาพักหน่อยดิ เอามาพักหน่อยดิเฮีย ยังสุด โล่อะไรดี นี่นะกันไม่เกะกะ เฮ้ยมันมีการเพิ่มไอเทมพลัง มีการเพิ่มไอเทมพลังด้วยเยอะๆมันมาใหม่มันมาใหม่ เฮ้ย อันอื่นไม่มีนะ อันอื่นไม่มีไอเทมเพิ่มพลังนะ What you boy มีช่วงที่กูต้องเล่นใหม่แล้วฟินะเนี่ย นี่คืออะไรวะ ไม่รู้อะสปาร์ตันไลท์ กูทำอะไรวะ แล้วถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ อันอื่นไม่มีว่ะ ไปดูกันเลย เฮ้ยไปดิ เล่นแบบออนไลน์ดิ ไปด่านนี้ก็ได้วะ ขวานทอ ขวานไฟฟ้า ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่หว่า skin หรือเปล่าเนี่ย <laughs> skin ความเท่หรือเปล่า เอาไว้ประดับไปเฉยไม่มีอะไรเยอะ เสียงโอเคนะ โอเค ประมาณนี้ มานี่น้องชาย โอ้ยเหี้ย โอ้ยอ่ะ ไอ้หัวแตก อัตมาตันชาร์จ บ้าพลัง ดื่มพลังงาน เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหเหี้ยมึง ไอ้ท่าเปิด ไอ้ท่าบ้าพลังกิน SP ไปเยอะเลยเหี้ย โอ้ยร้อน เพราะนั้นเราต้องเปิดตั้งแต่เนิ่นเลย ขวานไฟฟ้า2 เท่า ขวานไฟฟ้าแสนโวลต์2 เท่าเหี้ย เฮ้ยเอาหลบได้เอามันตายไม่หลบได้ โอ้ยเหี้ย เฮ้ยหัวแตกโอ้ไม่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สักครู่สักครู่ ว้า นี่ไงเอาหรือเปล่าเฮ้ยอะไรวะเอา อุ้ยสปาร์ตันชัดโอ้ ข่อย พวกมึงทำอะไรกูเมื่อกี้นี้ สปาร์ตันชัด อุ้ยอย่า อุ้ย เฮ้ยโห เฮ้ยกูตายกูตายเอาเร็วเติมเลือดเติมเลือด โอ้ยแม่เย็ด อะไรของมึงเนี่ยเหี้ย เปิดปล่อยพลัง มานี่ ไปไหน กูเหี้ยอะไรวะ เล่นเหี้ยเนี่ย เอออะไรเนี่ย นี่โอ้โหกูปิดฉาก เหลือเชื่อ ตัวที่หนึ่งด้วย แล้วถ้าเอาขวาอื่นล่ะ โอ้โหเฮีย โอ้โหดูมันทำเลย โอ้โหแยกกันซื้อด้วย ไอ้นี่แม่ง 1,000 บาท กูต้องฟาร์มใช่ไหม โอเค รู้เรื่อง <laughs> นี่เราต้องฟาร์มนะฟาร์ม ฟาร์มเน้นๆเลย กล่าวไปแล้วแหละเฮีย ไม่รู้ว่าท่าไหนคือท่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าเล่นก่อนเพื่อนเลย โอ้อย่างละพันนะแม่เนี่ย skin ละพันอ่ะ <laughs> ฟาร์มทั้งชาติก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นไอ้สัส จะเก็บให้ครบแม่งเป็นไปไม่ได้อย่างสูงเลยกูบอกตามตรงนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ให้พ่อมันเก็บเถอะ อุ้ยอ่ะ เออล่ะ เฮ้ยเอาแม่เย็ด กูทำอะไรไปเนี่ย มันมีแต่ค้อนสายฟ้า เอ้า แม่งมาไม่ถึงวิ ให้มันถึง10 นาทีก่อนดิเฮีย เอาด่านเก่าโอเค เอาโอเค โหลดใหม่ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เล่นเลย เล่นยังไม่ถึงไหนเลย โอ้เอาใหม่ใหม่ <laughs> เล่นถึงไหนจบเกมละ ยิ้มมายิ้มกลับ สวัสดี ฮิฮิ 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 อยู่ไหนเอ่ยวัยรุ่น ทำอะไรสบายต้นชัด โอ้ย โอ้ยเอาแม่เย็ดโง่ไอ้เหี้ยกูโง่ มันถีบแรงยังวะ ถีบแม่งตกเหวเลย พอแบบนี้เองเหรอ โอ้โหกว่าจะเกิดไอ้เหี้ยนานที่ไหม ใช้เวลาเป็นซาด ไอ้ชาติชาติ ซาดอะไรวะ ปัญญาอ่อนอีกแล้วเหี้ย ปัญญาอ่อน หนังหมาไอ้เหี้ย สวัสดีวัยรุ่น สบายดีหรือเปล่าไอ้โง่ เอาไม่ใช่มึง ว้าวเหี้ยโอ้ my god มา โอ้ยยุ่งหนีไปด้วยทำไม มาโอ้ยเหี้ยกูทำเลย เอาไม่โดนลูกดอกเอาเหี้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย นี่ เอาข้างไหนมาน้องชาย สบายตั้นชัดเอาไว้หลบได้เย็ดเค ยังสุด อุ้ย เรียบร้อย It's when time เฮ้ย เอาทำอะไร แน่ อุ้ยเหี้ยโห ว้า อุ้ย เฮ้ย นี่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 ไม่แดกพี่ พี่รู้ดีน้องทำอะไร เอ้ยทำอะไร เฮ้ย ตีก็ไม่เข้าแม่งเอ้ยเหี้ย เออ เออ เออช่วยด้วย เอาไอ้เหี้ยเอ้ยจะช่วยแล้ว ช่วยกูด้วย เฮ้อ มิสเบีย โอ้โห เหี้ยโหดจังวะ ทำไมกูตีไม่เข้าเลยวะคอมันกากไปใช่ไหมเนี่ย คอมันกาก ฮันแน่ฮันแน่น้องชายมานี่ มาแล้ว2 รุม 1เนี่ย เยอะ โอ้ย กูทำอะไร นานี่กูเด้ สู้ไม่ได้วะ มันเก่งเกินอ่ะ โหดาบน้ำแข็งดาบไฟเหี้ย มีทั้งน้ำแข็งมีทั้งดาบไฟ เฮ้ย อุ้ยเหี้ย เออ กูเลิกเล่น โอเคครับเจอกัน part หน้าครับ ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ